อืมไฟแช็กผู้ใดมีอีก
นี่นี่นี่มีอยู่
เอาให้คนผู้หนึ่งเอาน้อง
มาจับมาสู้พี่เด้อเอาหอกมาบ่ไหน
จุดจุด คือลูกแง่ใช่ปะ
พี่พี่มาเด้อเอามา
เอายกขึ้นสูงๆยกยกห่วงขึ้นกัน
มาช่วยกัน หัวก็เห็ดดวงไง
มาปล่อยถูกปล่อยสูงน้ำกันมาไหม
เครื่องยังเตี๋ยบ่จบซ้ำ
พี่ไปจับนะไปที่ไหมไปเร็ว
จับจับฟังทางคุณเนี่ย
ขึ้นเด้อ
เดี๋ยวมันตึงกัน
ให้สมซื้อสมเลือเก็บสามสี่มือ
น้องจะจุดใส่เลยเด้อน้องแจกเทคนมาสูย
สมสมกับช่างไหนช่างไหนบ้านไหนเมืองนะ
วาย
สอดอะขึ้น
โอ้ยเห็นกันรักเจกันเนี่ย
สอดอะขึ้นนี่เก่าละ
ดีไหมโอเคเด้
ไปปล่อยเลยมาละปล่อยเลยใจเย็น
ไปเลย
ใจเย็นเย็น โอ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
เอาไปได้ละผู้วิดีโอ
บอกเด้อ
สร้างดีครับอย่าเฝ้าจัวมันไม่ใช่ได้จูดใส่อยู่
เอาท่านในจุด
บอกว่าไปเด้อจูเลยสิ
อย่าไปเห็นนะเด้ออย่าไป
เต็มที่ครับ
รถแนวเอ้ยอยากติดกล้องไหมตึงทักเราไปเนี่ยเอาลงเลย น้ำมันเริ่มย่อยแล้วเทียนเริ่มย่อยแล้ว เอาลงอีกได้ไหมก็ได้เบียเอาลงหน่อย
เอาลงเลยพี่เอาลงเลย เอ้ยอย่าเพิ่มไอ้นี่ไหม
ว้าย
เอาบ่
มึงเนี่ยมึงเนี่ย
ไม่วะ
มาเยอะมาเยอะ
บ่ใส่ลูกหรอปล่อยเอาหลอดเลยเหรอ
ว่าใช่แล้ว เจ้าหวานฉัน
มาใส่ปล่อยหลอดเลย
ยกขึ้นยังไงวะน่ะน้อง
ไม่ครับ
เอามันคือเอียงวะ
ดวงแรกเอาดวงแรกแบลผ่าเต็มติดป่ะวะ
ติด
ไปเบ้ผ่านดวงแรก
ไปแล้ว
มึงจูเลยสิ
โอ้ยอ่อม
ดวงชงชาตินะ
นั่นละ
ว่าใส่น้ำมันกับเป็นไงสิ
มาเด้อ
ใส่น้ำมันกับเป็นอย่างครับ
ไว้เหมือนกันลอยไปเลยเนี่ยจอยเลยวะว่ากันเอาเตากันไปน้ำได้นี่
มัดให้ยัง มัดเต้ไปเลยเบียง
โอ้ยทีมันยังจับดีอะกูไปแกล้งโค้งก่อนทวงก็บอกตายเลยใหม่หัวกูไหม
แข่ง แข่งแข่งอยู่ดีไหม มือต่อกับตังมือที่แล้ว
เอาดวงหนึงกับกูได้ยักบาทมึง
เดี๋ยวหลับตั้งกล้องอ่ะ
มันอาจตึงไป
เอ้ยกูต่อลาโบรถ
สวัสดีครับ
เจ๊
ทีมงานสั่งยนต์พักกันเห็นครับ วางแม่งโอ้ยของกู
เธอเธอไปทั้งคนอีกนะ
คอมพิวเตอร์ก็มีได้
ไม่เอา กูขายห้าเลยกู
ทั้งนี้มัน
ไม่ได้ของกล้อง
ยัด
ใช่ไหม
ถอดไว้ดิ
มันดึงไป นี่นี่นี่ผู้บอยตั้งของเนี่ยโอ้ยยิ้มแน่หนาหนาด้วย
มันมันเบ๊ะ
อยู่ที่นาโบด้วย
ยังสิไป
จุดจุดจุดบอกเด้อบอกเด้อจับแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ เดี๋ยวเราเอาไปออกไปทางมันทางสุดตัว
ทางเขาสิ
บอกบอกเอาออกจากเตากัน
เอาไอ้เจ้าเมื่อไหร่น้อง
จุดไปจุดไปอันนี้นะ
จุดนั้นเนี่ย
อันนี้จุดไปนะ
เฮ้ยมันก็จูดด้วยวะ
ไม่เอาไม่เอา
ลูกหยาดนะลูกหยาดนะจุดทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวสั่งแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว้า
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะขึ้นไป
โอ้ยจูดแล้วจูดแล้วจูดเลย
มันจะขึ้นไป
โอ้จับจับอันนั้นน้ำเงี้ย
เอา
อย่าเพิ่งจุด
จับไปนะจับจับปากผมไปนะ
เดี๋ยว
จุดเลยดิ
จุดเองจุดเอง
เฮ้ยจุดดิ
เดี๋ยวให้ผมจุดนะ
เดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ของผมมันใส่ทูบ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเอาจีที่ก็ได้กูเอาจีที่ก็ได้
ตะพวงในบ้าน
บอกมันหลุด
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเดี๋ยวเฝ้า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่าผมปล่อยนะอย่าผมปล่อยนะของผมมันทูบมันทูบคือ
เอาไปเอาไปมามาหมุงนี้มันมันตึงเต็มที่แล้ว
เอาไปไอ้กาไปนี่มันทางไปเลยกูฮอนสุดติดไป
โอ้
ว่านเด้
เอาเลยเอาเลย
ฮอนนะ
เอาเลยเอาเลย
เอามันมาเทียดมาเทียดมาเทียด
ติดไป
ปิดอยู่ไปเลย
กูฮอน
ไป
บ่ตีบ่ตี
เอาไป
ไปไปไป
ไป
ไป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 
ไป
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 เต็มที่พี่
ไว้มัก
แต่ว่าอันนี้จะหลุดลงมาแต่ละพวงบักเกยแล้วมึงอะ
เนี่ย
เนี่ย
อ๋อมันก็ไปกัน
บอกบอกมันท่านได้ตรงมันท่านได้ตรงเดี๋ยวมันท่านได้ตรงมันท่านได้ตรง
มึงห่วยแล้วนั่นกูวะ
นี่แหละเขาห่วงอ่ะ